สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี กันบ้างนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด จี เอช นะครับ ก็เจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ เป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ก็เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะสมัครเป็นแบบว่า ไอ ดี หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ Gmail ก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดสมัครโดย Gmail ก็ได้เช่นกันเลยนะครับ หากไม่ต้องการสมัครผ่าน Gmail นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็เจอหน้าแรกในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีประกาศนี้อยู่หน้าจอนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคอยอ่านนะครับ เพราะเป็นประกาศสำคัญของทางเว็บไซต์นะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีให้บริการนะครับ บางรายบางบริการก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หมวดหมู่เป็นอ่า Instagram นะครับ แล้วหมวดหมู่ให้เลือกเป็นผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรับประกัน สามสิบ วันแล้วกันนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกเลยแล้วกันนะครับ บริการที่ ห้าสองเจ็ดศูนย์ นะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ก็นำลิงก์มาใส่นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่ก็ง่ายมากๆนะครับ ให้เราไปที่ ไอ จี ของเรานะครับ มาที่หน้าโปรไฟล์หน้าแรกนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอใส่ในเว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ต้องการผู้ติดตามเท่าไหร่ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยก็อยู่แค่สามบาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ จากนั้นก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันนะครับ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้นะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ลองติดต่อกันไปดูได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราไม่ได้สั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถมาย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ภายหลังได้ในประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับ ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าอัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะ แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาจาก สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็เป็น สองพันแปดร้อยสิบ จาก สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เป็น สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็มีแถมให้เราด้วยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ผู้ติดตาม ไอ จี เยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ